สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมากินหมูจุ่มเด้อพี่น้องเด้อ หมูจุ่ม หมูจุ่มนะคะ เพิ่มความอ้วนนำกันค่ะ น้ำจิ้มเฮาค่ะ เตรียมเรียบร้อย ฟดอกๆ อยู่ มาเด้อค่ะ มากินนำกันค่ะ ใส่หมูไปแล้วเรียบร้อย น้ำจิ้มขวดละ 20 บาทในเซเว่นนะ นี่ก็วุ้นเส้น วุ้นเส้น วุ้นเส้น ฟดอกๆ ฟดอกๆ แซ่บๆ นำกันค่ะ ข้าวแลงค่ะ มา มาพี่น้อง มา มากินนำกันค่ะ เพิ่มความอ้วน